ที่แบบ พร้อมลุยไปกับหนูได้อะ ไม่ได้แคร์อะไรมากอะ
เลขหกสองแปดครับพี่
แต่มันน้อยไง
เซเซดึง
ถ้าใน FiveM มันน้อยอยู่แล้วครับผมว่านะ ถ้าหมายถึงถ้าเจอผู้ชายแบบนั้นใน FiveM มันน้อยอยู่แล้วครับ
ใช่
มาแล้ว
โหพิธีกรกิตติมศักดิ์
คนข้างหลังนี่อาจจะเป็นคนที่คุณตามหาก็ได้นะครับ
ข้ามดีกว่าผมว่า
ข้ามข้ามไปเลยอ่ะ
มองข้ามไปดี เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่เขาเคยเจอมาแล้วก็ได้ครับ
ก็ไม่แน่นะครับอันนี้ก็ไม่แน่นะครับ
โอ้โห มาถึง
เดิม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 
มิดทุกอย่าง
ไม่มึงก็ไปอยู่ฝั่งอีกฝั่งสิ
สวัสดีครับ
จะไปบังหน้าน้องทำไม
บังแพนด้าไงพี่
เออ เออ
คุยอะไรเหรอครับเนี่ย
คุยหลายเรื่องเลยพี่พี่อยาก
มึงไม่ต้อง roleplay
คุยเรื่องอะไรอ่ะ
มึงรู้
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะดิ
เออไม่เออไม่ต้อง roleplay
หรอก
ไม่ไม่ต้อง roleplay หรอก
เออไม่ต้อง roleplay เลยที่นี่อ่ะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ไม่ต้อง roleplay เหรอ มีเฟซ โอ ซี ไหม
ฮะ
เฮ้ยพี่
เนี่ยมึงมันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงมันเหี้ยจริง
มี พี่คือหนึ่งในผู้ชายที่เขาเจอมาไง
มึงจะไปเป็นประสบการณ์ให้เขาเล่าอีกเหรอวะไอ้นุ๊ก
ๆเออมึงจะเป็นประสบการณ์ให้เขามาเล่าให้กูฟังอีกเหรอฮะ
เนี่ยแหละครับ
ลองฟังประสบ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุยี่สิบ
ลองฟังประสบการณ์เขาก่อนไปก่อน
มึงลองฟังประสบการณ์เขาก่อนไหมเออนิดนึงอ่ะนิดนึง
ขอสักเรื่อง
แล้วกัน
อ่า โดนหนุ่มขอ ให้สาวให้ฟังนับไม่ถ้วนค่ะพี่
ยังอยากจะขอเฟซเขาอยู่ไหม
ใช่สาวข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ในน้องยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อยสิ
เยี่ยพี่ดูก็
มึงมันเหี้ยจริงๆนะไอสัตว์โคตรสนุกเลย
เนี่ยแหละครับหนึ่งในผู้ชายที่คุณไม่ควรเจอ น่าแต่แต่พี่นุ๊กเขาแกล้งเล่นกับแกล้งเล่นเขาไม่ได้คิดจริงครับ
เข้าใจค่ะ
จริงครับจริงจะฟังจริง
ก็แล้วอันนี้แล้วแต่แล้วครับ
แล้วแล้วแต่จะแฉจะอะไรได้หมดแล้วที่พูดว่าแล้วแต่แล้วแล้วแต่เลย
ใช่พูดเล่นครับพูดเล่น
อุกะอุกะอุกะ
อ๋ออันนี้กำลังแอคอยู่ใช่ไหมพี่
หาท่าอยู่ครับ
อืม
ผมมีผมมีผู้ชายอบอุ่นคนหนึ่งแนะนำไหมครับ
อบอุ่นแล้วลาติงตองไหมพี่
ไม่ครับ ชื่อพล
ครับ คนนี้ดีนะครับคนชื่อพลเนี่ยดีครับอบอุ่นมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ารักเลยครับ
คนคนที่ติงตองติงตองอยู่นี่ใช่ไหมพี่
เอาเอา
เออ แรงนะอันนี้แรงนะ
เฮ้ยซาลิแวน
ปากดีงั้นนะ
อืม จับจูบปากซะดีบ้าง
แน่นอนพี่ฮะ
พี่ผมระดับดารา ทู เค นะครับ
อืม
นี่ดาราเลยนะครับ
ดารามโนครับ
ยินดีด้วยแบบไปไหนก็แบบ
ไม่พี่เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินพี่นุกพูดป่ะพี่เกินไปพี่พี่นุกพี่เมื่อกี้
เพื่อนนะ อ้าว
เงียบนะ
พี่นุกพี่นุก
ว่าไง
พี่พี่พูดเกินไปพี่เมื่อกี้พี่
พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่พูดพี่เมื่อกี้พี่เกินไป
ไม่ได้พูดไอโจมึงเอาเสียงกระซิบของหัวใจมาพูดหรือเปล่า
นี่ครับหนึ่งหนึ่งในผู้ชายอบอุ่นที่คุณอาจจะตามหาอยู่ก็ได้ครับ
แล้วก็ติงตองด้วย
รู้จักรู้จัก
รู้จัก
แต่ว่าเขารู้จักแต่ว่ารู้จักแต่ว่ารู้จัก
ใครๆก็รู้จักคนเนี้ย
อ้าย
ใช่
แบบดาราพี่เข้ามาปุ๊บแบบโหพี่ขอถ่ายรูปหน่อยครับเมื่อกี้หนูเห็นสีหัวเขาอยู่
คิดว่าเขาเป็นผู้ชายอบอุ่นไหมครับ
จริงพี่ทุนพี่เกียร์เขาแบบนี้แหละครับ
ไม่ใช่สัตว์
ไม่ใช่พี่พี่คนละพี่โทษที
คิดคิดว่าพี่ผมเป็นคนยังไงครับ
ติงตองพี่ แล้วก็แบบดูบื้อเบื่อ
ผมไม่แต่ผมว่าเริ่มไม่เข้าเบ้าแล้วนะผมว่าเริ่มไม่เข้าเบ้าแล้ว
ถ้า
ที่นี่ต่อยได้
พี่โจก็เหมือน
นะ
ไม่พี่โจก็เหมือนกันไง พอๆกันน่ะแต่
พี่ผม
โจบื้อกว่า
มีอะไรจะแฉมีอะไรจะแฉพี่ผมไหม
พี่โทพี่โทเขาบอกว่าพี่พอๆผมอะ
ไอ้หนักเลยอ่ะ
ไม่คนละซีเลยนะ
เหมือนด่าให้ไปตายเลยอ่ะด่าแรงจัดอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้แพนด้าจะถามเมื่อกี้แพนด้าถามอะไรน้องเขานะครับ
ไม่มีไม่มีแล้วข้ามข้ามเดี๋ยวครับ
ข้ามข้ามเหรอ
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาเปิดกบกัน
เฮ้ยถ้าพี่พี่ถ้าพี่ผมไม่ได้ฟัง
เปิดได้
คนต่อไปไหม
คิดว่าพี่ผมเป็นคนยังไงบ้างครับ
แขนขาไม่กลาง
เอาแบบเอาแบบนิสัยอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพี่ผมไม่ได้ฟังอยู่คิดว่าเขาเป็นคนยังไง
เออผมว่าเขาก็ดูเป็นคนดีนะพี่แบบติดที่แบบเขาเขาแบบติดเล่นด้วยแหละ เล่นเยอะ แล้วก็แบบอืมดูบื้อบื้อไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยอะไรมากมายอะพี่แต่ดูเป็นคนใจดี
อืม
เขาเขามีสองร่างนะครับ
ต้องถามก่อนครับว่าอันนี้ที่ที่ที่ดูมานี่คือนิสัย
ที่ดูดีๆทั้งนั้นเลยพี่ใช่
อืม
ไอซีมันก็ไม่ได้บื้อนะ
แล้วชอบปะ
หมายถึงยังไงอะพี่
อารมณ์ชอบอะครับ ชอบแบบ
อารมณ์ชอบ
ผู้ชายนิสัยแบบนี้ไหม
อืมก็อืมก็มีแบบก็ก็ก็ดีพี่
ก็ดี
ถ้ามีคนนั้นก็ดีคนแบบ
ชอบผู้ชายแบบมีอายุไหม
อ๋อ
ข้ามข้ามเลยครับ
ชอบคนโต
ข้าม
ข้ามข้ามไปดีกว่าข้ามไปดีกว่าครับข้ามไปดีกว่า
จบแล้ว
ถ้าถามว่าเรื่องชอบผู้ชายมีอายุไหมหนูว่าน่าจะแบบผู้หญิงหลายๆคนก็ชอบคนโตกว่าป่ะพี่
ก็ถูกครับ
สัก
ไม่หรอกแต่บางคน
หกสิบนี่ได้ไหม
เขาอยากชอบที่ผู้ชายที่ความคิดโตกว่า
หกสิบ
จะบ้าเหรอ
แต่อายุเด็กกว่ามันก็มี
ใช่
มึงให้กูเดินถือไม้เท้าไง
ไม่มันก็อยู่ที่ทัศนคติคนไงพี่
อืมแล้วถ้าอย่างผมไม่ได้ไหมครับ
หนูยังไม่รู้เลยว่าพี่เป็นคนยังไงอะ
ว้าย
อยากรู้ไหมครับ
เอาแล้ว
แต่อย่าไปอยากรู้เลยครับไม่ดีหรอก ผมหมายถึงผมเลย
อืม แล้วพี่แล้วพี่เป็นคนยังไงอะพี่
มันต้องศึกษาเองครับเรื่องเนี้ย
ไม่ไม่แต่ว่าถ้าถ้าถ้ามองมาคิดคิดว่าเป็นคนยังไงครับ
เอ่อดูเงียบๆป่ะพี่
แล้วเรื่องกันต่อครับ
ก็ เก็บทรง
เก็บทรง
หรือเปล่า ก็
อะไรคำว่าเก็บทรง
ก็น่าจะเก็บอะ อืม ไม่รู้สิ มันเพิ่งคุยกันเองอะพี่ จริง
อืม
แล้วพี่คิดว่าหนูเป็นคนยังไงอะ
เป็นคนยังไงเหรอ
อืม
เพราะเป็นคนที่มีทัศนคติดีคนหนึ่งครับ ไม่เหมือนในโจครับง่าย
อื
อืม
ม
ๆอาจจะเป็นอาจจะเป็นคนดีที่เจอเรื่องร้ายๆมาเยอะอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับ
ได้พี่แบบ อ่ะ
โอ้พี่บางทีหนูแบบ อาจจะเป็นคนชั่วก็ได้
อันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ได้มันก็คือในโลก
ใครจะไปรู้
FiveM มันก็
ใช่
คนเรามันอยากเปิดด้านไหนให้ใครเห็นก็ได้ครับ
ใช่ แต่ตอนเนี้ยทัวร์จะไม่ลงหนูใช่ป่ะพี่
จะลงได้ไงครับไม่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 มีครับไม่มีทัวร์
หนูกลัวทัวร์เหลือเกินอ่ะ
เราไม่ได้ทำอะไรผิดมันจะมีทัวร์ลงเราได้ไง
ก็จริง
เราเป็นคนถูกกระทำด้วยแท้ๆใครจะเป็นทัวร์ลงเรา
ใช่ครับ ไม่ไม่น่าโดนครับ ถ้าลงมาลงที่โจนาธานได้ครับแค่นั้นเอง
มี มีแต่คนให้กำลังใจเราครับ
อืม
มันเป็น
รู้สึกดี
มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรเจออยู่แล้วอะ
เอ้ยไม่มีชื่อผมอีกแล้วป้าเมื่อกี้ พี่เต
อะอะไรน้อง
เมื่อเมื่อกี้มีชื่อผมป่ะพี่
มันไปแล้วมั้งเห็นไม่มีคนพูดอยู่เมื่อกี้ไปแล้ว
ไม่พี่เมื่อตะกี้มีคนวิ่งมาแล้วก็พูดไงแล้วเขาก็วาร์ปไปแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก พี่น่าจะคิดไปเอง
เอางี้ชอบฟังเพลงไหมครับ
ชอบครับ
ชอบฟังเพลงอะไรครับเดี๋ยวพี่ผมจัดให้เพลงหนึ่ง
อ่าเอาเพลงที่พี่อยากร้องให้ฟังดีกว่า
พี่ชาลีมาเลยนะพี่ ร้องเพลงปลอบเขาหนึ่งสักหนึ่งเพลงไป
เพลงที่แบบเป็นความรักที่แบบเหมือนว่าให้เขาไป
ฮะ
ลองลอง
เจอคนที่ดีอ่ะง่ายๆมีปะ
ร้องเพลงปลอบเขาสักหนึ่งเพลงไปพี่
เออหนึ่งเพลงไป
ให้แบบให้กำลังใจเขาให้กำลังใจเขาหน่อยในการเล่น
ชาลีไป
FiveM ต่อ
ให้กำลังใจ
อืม
อ่าเพลงให้กำลังใจแล้วกันพี่
เขาหมดกำลังใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาเจอมาเยอะพี่ถ้าถ้าพี่อยู่ฟังอยู่อยู่ฟังตั้งแต่ผมตั้งแต่ชั่วโมงแรกอะ
เขาเจอมาเยอะ ไม่แค่แค่กูมาฟังแป๊บเดียวกูก็รู้แล้วว่าเออไอ้เหี้ย
เอาไงนะ เขาเจอผู้ชายแบบพี่มาเยอะอะพี่นุก
ฮะ
หยอกเล่นหยอกเล่นพี่
ไม่น่าใช่นะ
แม่คือเขาเจอด้านมืดมาทุกแบบแล้วอะเขาบอกเนี้ย
ขนาดกูฟังมาแป๊บเดียวนี่กูยังแบบโอ้โหเหี้ยขนลุกเลยอะ
ปวดขี้หรือเปล่า
เอ่อโอเคนี่ เพิ่งเงียบแบบนี้
ไม่ไม่ต้อง shouting นะพี่ชาลี normal พอนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่มันดังเกิน ทีนี้
หูพอมากเลยพี่
ยัง
ยังไม่ได้ร้อง
เป็นคนตลกเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้พี่ชาลีใช้ soundpad ปะ
ขอเรื่องดีๆคุณนะ
ใช่ใช่
ปรับไปเท่าไหร่ครับผมขอถามหน่อย
<laughs>
มันดังไปเหรอ
แต่ยังไงผมก็ว่าดีดีดีเชื่อผมปะดีดีดีอะ
ดังดังไปมากเลยครับ
แต่มันปรับตอนพอมันดังปุ๊บแล้วพอพอร้องปุ๊บมันจะเข้ากันไงมันมัน
แต่อย่าไปหาเลย อย่าไปตามหา
ไม่แต่เสียงพี่ชาลีจะดังเพิ่มอีกผมลองฟังหลายรอบละ
จะพอดี เหรอ
อันนี้ใช่ครับ
ได้ลองปรับลงก็ได้
ขอดูอีกสามสิบ sub เร็วจะครบแปดร้อยห้าสิบแล้วเว้ยวัยรุ่นทุกคนนะครับ วัยรุ่นทุกคนนะครับอีกสามสิบ sub นะครับจะแปดร้อยห้าสิบนะครับ
ก่อนที่เขาจะร้องหนูมีอะไรจะถามพี่
ถามใครครับ
เอาเลยครับเอาเลย
ถามทุกคนพี่ว่าหนูน่ารักปะ
ขอเฟซด้วยครับ
ไม่
ถ้าให้เดาอ่ะถ้าให้เดานะให้เดาใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงไอซีพี่
อ๋อ
น่ารักน่ารักครับ
น่ารักครับน่ารักครับ
แน่นอนพี่หนูน่ารักที่สุดแล้ว
พี่ประชดน่ะ
ใครหลงตัวเองวะแถวนี้มีคนหลงตัวเองปะวะเฮ้ยไหนวะ
พี่ดุกมือจะไปโอเลยนะพี่
ก็ไม่รู้เขาถามว่าน่ารักหรือเปล่าไม่ใช่หมายถึงเฟซไอซีไง
อ๋อ
จะดูแบบการลง story อะไรเงี้ยได้รู้ว่าเป็นคนยังไง
แต่เมื่อกี้พี่แต่เมื่อกี้พี่บอกว่ามีเฟซไหม
ใช่ไง
อืมเฟซไอซีเนาะ
เฟซไอซีไง
สะดวกไหมล่ะครับถ้าไม่สะดวก
มี
เพื่อเพื่อมี
ก็ไม่เป็นไรครับ
story แบบหลุดนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือมันมีคนที่อยากจะเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็อะไรๆมันมีหลายแบบอะมีคนหลายแบบอยู่
มีหลายแบบครับมีคนหลายแบบแต่ผมว่าคนส่วนมากอ่ะ
แต่ถ้าไม่แต่ผมว่าถ้าไม่สะดวกก็อย่าดีกว่าครับ
ใช่ครับแต่ว่าผมว่าคนส่วนมากอ่ะน่าจะให้เข้าไปกำลังใจมากกว่า
อืมแต่ไม่เป็นไร
อ่ะไม่
ไอ้
แค่
เป็นไรก็ไม่ไม่เป็นไรครับ
แค่รู้ใน stream ก็พอแล้วพี่ เพราะว่าบางคนก็จำเสียงหนูได้
ครับ
อ๋อมันมีคนที่มันมีคนที่รู้อยู่เหรอครับ
โอเคครับงั้น
ใช่มันเป็นเสียงหนูมันเป็นเอกลักษณ์ว่าล่ะพี่
ถ้าเจอครั้งหน้าพี่จำไม่ได้นะเสียงอ่ะ
อ่ะแล้วแต่พี่เหอะ
อันนี้จริงๆนะเนี่ย
ชีล่า
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
เราขอเฟซปะเนี่ย
จริงๆอันนี้จริงๆก็จำไม่ได้จริงๆเพราะว่าเสียงมันถามว่าเป็นเอกลักษณ์ไหมก็ เอกลักษณ์แหละครับแต่ว่าคนเสียงแบบนี้มันก็เยอะอะ
ก็ใช่
ไม่ไม่ไม่ต้องแจกหรอกครับ
ไม่ต้องแจกดีกว่าครับงั้นเอาเป็นรับฟังบทเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับ
ใช่ใช่อย่าแจกเลยครับ
โอเคหนูรอฟังอยู่
โอเคอย่างงี้
ในวันที่ฝนเปลี่ยนเป็นเมฆขาว
แต่ผมว่ายังไงก็จะดีดีอะ
อากาศเช้าเช้าสวยงามกว่าใคร มือเธอและฉัน จับจูงกันไป เดินด้วยกันนะ ฟ้าสีคราม จากวันนั้น ฉันและเธอจุดเริ่มต้นความรัก นั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่ เธอเติมเต็มให้ฉันรับรู้ได้ด้วยหัวใจ ที่สุข
อืม
ล้น
เออเขาเห็นอยู่แล้วเขาน่าจะอยู่แหละ
จะจดจำวันนี้ทุกนาทีผ่านไปต่อให้นานแค่ไหน
เขาน่าจะอยู่นี่แหละ
ไกลจนถึงสวรรค์เบื้องบนให้รักของเราอยู่ ตลอดกาล ยังจำได้ไหม ตอนที่เธอท้อ ตอนที่เธอลาหัวใจแทบหมดแรง คำพูดของฉัน บอกเธอวันนั้นให้เธอโปรดเข้มแข็ง เมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเอาเท้าจุ่มน้ำ ปล่อยความทุกข์ลอยไปกับทะเลและฟ้าสีคราม
พี่ชาลีร้องเพลงโคตรเพราะเลย นะ
จากวันนั้
สุดตีนอะ
น ฉันและเธอจุดเริ่มต้นความรักนั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่
เออแล้วเขาเพิ่งอายุยี่สิบเองอะเจอแต่ละเรื่องอะนะ
เธอเติมเต็มให้ฉัน รับรู้ได้ด้วยหัวใจ ที่สุขล้น
แล้วเขาเพิ่งอายุยี่สิบ
จะจดจำวันนี้ ทุกนาทีผ่านไป ต่อให้นานแค่ไหน ไกลจนถึงสวรรค์เบื้องบนให้รักของเราอยู่ ตลอดกาล จุดเริ่มต้นความรักนั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่
อืม
เธอเติมเต็มให้ฉันรับรู้ได้ด้วยหัวใจ ที่สุขล้น โอ้ จะจดจำวันนี้
สู้ๆนะเคิร์ฟอ่ะ
ทุกนาทีผ่านไป
เฮียคนที่โดนแบบนี้มันหนักมากนะเว้ยผมว่าสำหรับคนคนคนหนึ่งนะ
ต่อให้นานแค่ไหน
เราไม่เจอเราไม่รู้หรอกแต่ผมว่ามันหนักอยู่นะ
ไปจนถึงสวรรค์เมืองบนให้รักของเราอยู่ ตลอดกาล
ขอขอให้เจอคนดีๆครับผม
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเจอหรอกคนดีอ่ะสมควรละ
อ้าว
อ้าว
พี่จะเอากับหนูใช่ไหม
เอ้
อ้าว
แปลกๆมาดูฟังดูแปลกๆฟังดูแปลกๆฟัง
ยอย่าชวนเอาตรงนี้ครับใจเย็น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 ครับ
ฟังมาดูแปลกๆฟังมาดูแปลกๆครับ
คนละเอา
ยังยังไม่ยังยังไม่ใช่
ฟังมาดูแปลก ฟังมาดูแปลกๆครับ
มันสองแง่สองงามนะครับแบบนี้
ไม่
เอาจากคุณผู้หญิงชื่ออะไรนะสรุป
คนละอย่างไงพี่ ชื่อชีล่าครับ
อ๋อที่ด่าผมแบบติ๊งต้องเหมือนโจ
ใช่ แล้วเหมือนจริงเปล่าพี่
โอ้โหผมกับโจคนละเรื่องเลยฮะน้องเลิฟ
ใช่ครับเพราะว่า
ชอบพี่ผมหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ผมผมไม่ค่อยติงตองไง
หนู หนูว่าหนูก็ว่าทุกคนนะพี่
อ๋อ สมควรละเจอความรักแย่
อุ้ยโอ้โห
หืม
อุ้ย เชียโดเนทแรงจัด
เคลียร์เองครับเคลียร์เองผมไม่เกี่ยวครับ
อันนี้ผมอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับผมเป็นพิธีกรหน้าใหม่
พี่น่าจะแบบ
แล้วหน้าใหม่ไม่ว่ามาแรงด้วย
น่าจะแบบโดนตีสักทีหนึ่งอะจริง
โดนตีสักทีหนึ่งตีอะไรครับ
ๆใช่ ตีปากอะพี่
นี่สรุปพวกเอ้ยพวกกูยืนนิ่งเลยเฮ้ยไม่ขยับเลยเหรอ
แต่แต่ชื่อคุณก็เหมาะกับผมดีนะ ชีล่าใช่ไหมครับผมผมชื่อเซล่าครับ
พี่ชื่อ ใช่ค่ะ
แต่พี่อย่าไปเจอ
คล้ายๆกันเลย
เชีย
แต่แต่แต่คุณอย่าไปอย่าไปเจอผมนะครับข้ามดีกว่าครับข้ามข้าม
ไม่เอาไม่เอาพี่หน่อยเหรอน้อง
อยากเล่นครับพี่อยากเล่นอยากเล่น
เอ้ยเราเราจะไปคนต่อไปไหมพี่
ได้เรียกเขาหนิครับโพสหาเลยโจ
น่าจะเป็นคน
พี่เจ
พ้นเลยพ้นเลยพ้นเลย
ต่อไป
แต่ไม่มีใครเจอแบบไม่มีใครเคยเจอแบบเขาหรอกเชื่อเชื่อดิ
พี่เจ
ม
น่า
ร้อยคน
ี
จะหนักหน่วงสุด
ให้ให้ผมโพสต์เหรอหรือพี่จะโพสต์
ทำไมเขาเจออะไรบ้างเหรอ
ไม่ไม่ให้ให้ดาราทูเค
เขาบอกเขาเจอเขาเจอมาทุกแบบแล้วพี่เขาบอก
เขาโพสดีกว่า
เออตอนพี่โทนี่โพสต์อะดารา
เออดารา ทู เค ดีกว่าวะเอ้ยไม่มันมันมีมันมีอันดับสามด้วยนะดาดารา ทู เค อ่ะได้ข่าวอ่ะ
เอีย
อุ๊ย
ใช่ใช่ใช่หนูเห็นอยู่พี่เป็นดารา
แต่อันดับอันดับหนึ่งก็ได้อยู่นะครับอันดับหนึ่ง
ใช่เหรอ มันมันมีจัดอันดับด้วยเหรอ
มันมีโพสต์รูป
ใช่ใช่
ไอ ซี โอ ซี
เฮีย ดาราดารา ทู เค อ่ะ
แสดงว่ารู้รู้จักโอซีผมแล้วถูกไหมรู้จักโอซีผมแล้ว
อ่า
ไม่เคยรู้จักโอซีคุณเลยอ่ะ
หนู
มันก็เหมือนไม่เท่าเทียมป่ะพี่พี่พี่โทพี่
เอออันนี้นะอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
ไอ้ห่า
มัน
มันไม่
มันเหมือนไม่เท่า
เออ
แฟร์เลยอ่ะ
เทียมปะ
เหมือนรู้ฝ่ายเดียวเหรอ เหมือนรู้ฝ่ายเดียวเหรอ
ไอ้ห่าไม่แฟร์เลยอ่ะ คือลงพื้นมาตอนแรกก็โดนด่าแล้วอ่ะ
สมน้ำหน้าพี่
ได้ไหมล่ะ
อ่ะ นี่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสรุปสรุปของคนนี้ให้ฟังหน่อยว่าเขาเจออะไรมาบ้างวะน้อง
หวัง เจอแบบพี่นุกกับพี่
เขาเขาเจอคนแบบพี่เซล่าพี่
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 ไม่เขาคือเจอแบบเจอแบบผมกระเต็งอะพี่เขาเจอแบบผลกระเต็งอะ
เออโหดกระเต็งทุกรูปแบบอะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
สมควรแล้วยาชีวิต
ผมนึกว่าพี่จะตอบว่าเขาเจอนักข่าวเหรอ
ตลกอะโจ
เจอปัญญาอ่อนปะ
พี่พลใจเย็นพี่
เฮีย
เดี๋ยวก็รู้ไอ้เดี๋ยวนี้ก็รู้แตกต่างกัน จ้าน้องไปเปรียบเทียบพี่ผมได้ไงวะ อยากฟังเพลงอ่ะพี่เลยขอฟังเพลงเพลงดิแล้วก็เปลี่ยนคนก็ได้
นี่ไงเดี๋ยวร้องตอนที่แบบว่า สัมพงสัมภาษณ์อะไรเสร็จแล้วค่อยร้องหมดเลย
อืมอันนี้คือแบบสัมภาษณ์หนูใช่ป่ะพี่
สัมภาษณ์เสร็จแล้ว
นี่เป็นรายการ
แล้วคิดว่าเจอความรักที่ดีไหมครับ
เอ้ยพี่แล้วเราแจกเหรียญเขายังอ่ะ
หนูว่า
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไร
ก็ได้แล้วก็ได้แล้ว
หนูชื่อชีล่าชีที่แปลว่าเธออะพี่
ตอนตอนนี้เปิดใจอยู่หรือเปล่าครับ
ก็เปิดใจพี่แต่ก็อยากเจอความรักดีๆเหมือนกันอะ
เจอความรักที่ดีแสดงว่าไม่เจอผมใช่ไหมครับ
แต่ถ้าอยากเจอความดีๆผมมีที่หนึ่งนะครับ ให้ไปหาที่ Watch Multiverse
ทำไมวะ เฮ้ย
แล้วคุณก็ไปสร้างแก๊งซาแล้วคุณเข้ามาเมืองหลัก คุณจะเจอคนที่ชื่อโทนี่เวน
แบบที่ป้ายให้หนูใช่ไหม
จะมอบความรักดีๆให้คุณได้
สวัสดีครับ
ครับ
มันมันนี่หน่อยครับ
เป็นประเทศที่เริ่มใหม่พร้อมกันและไม่ set zero
เออคุณคุณคุณไม่ต้องไป
ไม่เล่นสามเดือนบริษัทก็ยังอยู่
เฮ้ย
พี่ป้ายยา
อันนี้โฆษณาใช่ไหม
ไม่ได้ป้ายยาครับแต่
เดี๋ยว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 
แต่เมืองนั้นเมืองนั้นเมืองนั้น
ไอ้นุกอะไร
ดูพิธีกร
เมืองนั้นผมว่าสังคมดีครับ ไม่น่ามีแบบว่า
อะไรหอยนุกอะ
ไม่น่ามีคน
ดูเหี้ยนั่นก่อน
มุ่งนะครับเมืองนั้นสังคมดีครับ สภาพแวดล้อมก็ดีครับ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วเจอทีละคนทีละคน
ไอ้เหี้ยมันดึงมาสัมภาษณ์คนเดียวเฉยเลยอะ
พี่
อยากถ่าย story
ได้ได้ครับถ่ายเลยครับ
ไม่ไม่ใช่หนูพี่
อ๋อ
หนูอ่านทวิต
อ่านี่ครับ เอ่อพี่เต้สัมภาษณ์เดี๋ยวพี่มายืนตรงกลางเลยครับคุณ
เมเปิลอายุสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่นเล่น FiveM มานานหรือยังครับ
อ่า จะครบหนึ่งปีแล้วครับ
เคยเคยมีแฟนใน FiveM ไหมครับ
เอ่อ
เอ้ยพี่
ส่วนใหญ่มีแต่
เดี๋ยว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 ต้องต้องต้อง
คนคุยครับ
ถ้าไม่พี่ถ้าดึงหมดนี่ถ่ายยังไงให้ครบวะพี่ดูดิ
ถามก่อน
ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วก็มึงเป็นดาราน้องไอ้ย่า
ไม่ต้อง
มึงประกาศเสร็จมึงก็ต้องปิดด้วยดิว่ามันได้คนแล้ว
ว่าว่าไงนะคุณผู้หญิง
ครับ
พี่ผู้หญิงตอบว่าไงนะ หนูตอบว่าอะไรนะ
อ่าไม่เคยมีแฟนครับ ส่วนใหญ่มีแต่คนคุย
อ๋อ เล่นมาไม่เคยมีแฟน
อันนี้ส่ง
มีมีไอดอลมีไอดอลไหมครับ
นี่นี่นี่เฮ้ยเราอะเนียนเลยสัมภาษณ์เสร็จแล้วเฮ้ย ออกเลยออกมานี่ออกมานี่เลยออกมานี่
มีมีไอดอลไหมครับไอดอลไหม
อ่า ไม่มีครับ
อะไรนะ
รู้จักอันนี้ไหมครับ แก๊งยาจกอะ
จากแก๊งสลัม
เยอะพี่บอลพี่บอลเอาแล้วเดี๋ยวพี่บอล
อะไรนะ
ผมผ่านมาเยอะอะไรนะ
เออ
ไม่ฟัง
พี่อย่าใจร้ายกันหนูดิ
อ้าวแล้วทำไมพี่ต้องใจดีกับหนูอะ
ไม่ใช่ต่อยครับ
โหพี่อย่าใจร้ายดีขอฟังหน่อย
โกพล
คำแรกที่เราลงมาก็ทักกันเลยว่าปัญญาอ่อน นี่คนคนโดนเจอ
ไม่หนูไม่ได้หนูไม่ได้บอกว่าพี่ปัญญาอ่อนหนูบอกว่าพี่ติงตอง
มันแตกต่างตรงไหนเนี่ย
ไม่ ต่างกันตรงไหนเลยแค่คำมันซอฟต์ลงกว่านิดนึง
ไม่เป็นไรนะพี่โทนี่ พี่กินยาเยอะๆตามที่หมอสั่ง
ตอนนี้โสด
เดี๋ยวพี่ก็กลับมาหาดีถูกไหม
เป็นเป็นห่วงพี่ผมเหรอ
ไม่มีคนคุยเลย
เป็นห่วงเป็นห่วงอย่างนี้แล้วมันดูแลได้ไหมครับ
คือ พี่
อ่ะ
อย่าหยอด
หนูเขินเหรอหนูเขินเหรออย่าหยอดนี่คือหนูเขินเหรอหรือว่าไงครับ
เอออืม เออตอนร้องเพลงเขินกว่านี้พี่
สามารถเล่าได้ไหม
ร้องเพลงเขินคนนี้ก็ผมไม่ได้อยู่ตอนร้องเพลง
เอาแล้วชนะ
พี่แต่พี่จะไม่ให้หนูฟังจริงเหรอ
ไม่
นะครับพี่
ไม่
ขอฟังนะครับ พี่โทนี่พี่ชายที่สุดน่ารัก
อ่าผมไม่มีน้องสาวแบบคุณ
คือใจร้ายจัง
ไอ้ติ๊บให้ฟังป่ะน้อง
และแล้วแต่พี่ชายสุดที่รักเลยครับ
โอ้
อยากฟังเหรอเรา
ใช่
ให้ฟังก่อนก็ได้คนหนึ่งเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ พอละให้ฟังแค่นี้พอ
เดี๋ยว
พี่ผมเป็นคนเปลี่ยนใจไวครับ
เดี๋ยว
ผมคิดว่าเออเป็นแค่
ได้ยินแล้วไง
อย่างเงี้ยก็แหละแบบก็เลยเปิดใจ
โอ้พี่โทนี่
อะไรอ่ะ
ขอฟัหน่ย
ไม่ต้องอ้อนไม่ต้องอ้อนไม่ต้องเนียนผมไม่ได้เป็นพวกกลุ่มเหมือนกลุ่มผู้ผู้ชายคนนึงครับ
แต่
หนูหนูไม่ได้หนูไม่ได้อ้อนแบบนั้นแต่แบบขอฟังหน่อย
แล้วมันมี ที่นอกจากแบบว่าเออเป็นคนคุยกัน
มีอย่างเดียวให้ฟังได้ เราต้องทำตัวเป็นพิธีกร
ได้
ไม่เป็นพิธีกรแบบว่าอยู่นิ่งๆอ่ะ นิ่งๆอ่ะ
นิ่งๆยังไงอะพี่
คือถ้าสมมติเราไปยืนเนียนใช่ปะไปยืนเนียนอ่ะ มันก็จะรู้ว่าเฮ้ยว่าเราแตกแยกถูกปะ
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยไอ้ติ๊บมึงอุ้มไปดิน้อง
พี่หรือไม่พี่ก็เสกให้หนูเป็นอย่างอื่นก็ได้
อ่าเอ้ยเออไม่ได้เว้ย
อ้าว
เราอย่าพยายามเป็นอะไรเลยเป็นตัวเองดีกว่า
โอเค
ไอ้ติ๊บอุ้มไม่ค่อยดีเลยว่ะแพนด้าอุ้มคนไม่ดีเดี๋ยวพี่อุ้มเอง
เออพี่อุ้มดีกว่าพี่
เสริมแล้วกันครับ
คุณคุณ
เขารู้จักมาคุยกันก่อนเลยครับ